แล้วจะคิดไม่ดีไปทำไมอ่ะ
ครับ
มันไม่เกิดผลเหวอะไรเลยอ่ะ
อืม
ก็หยุดคิดไม่ดีแล้วกันก็คือแปลว่าคิดจนสุดคิดนั่นเอง
พูดง่ายง่ายนะลุงเนาะ
ก็มันเป็นภาษา
โอเคครับ
ทีนี้มันมีมนุษย์พันหนึ่งทีนี้อ่ะ
อืม
พอคิดแล้ว
ครับ
มันเกิดผลเลยอ่ะ
เออ
ไม่รู้พันไหนก็ไม่รู้แหละ
โอเค
มันเป็นพันธุ์ใหม่ไหม new normal แล้ว new normal ก็ไม่ใช่ น่าจะเป็น new generation new human กันแล้วกันอ่ะ
ผมเรียกว่าถ้าลุง New Human เนี่ยก็คือลุงเรียกมนุษย์พันธุ์ใหม่แต่ว่าผมเรียกว่า smart human ครับ
เออ
เออมันมีสมาร์ทโฟน smart TV smart lighting smart นู่นนี่ smart เยอะ ผมบอก smart human ลุง
เออ
ครับ
ก็จะประมาณนั้นหรือเปล่านะเป็นก็โยนคำถามก็ถือว่าสองหารเนี่ยความว่าหรือเปล่าก็สองหารเสมอประมาณนั้น
ครับครับครับ
แล้วก็สรุปแค่นี้เข้าความคิด
ครับ จบ